คุณคิดว่าที่นี่เป็นแค่คณะเกษตรหรือไม่ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าจบจากที่นี่จะไปทำอะไร ทุกความสงสัยเราให้คำตอบคุณได้ เพราะที่นี่เป็นไปได้มากกว่าคำว่าเกษตร เพราะเราทำให้เกษตรเป็นเกษตรที่ประยุกต์และพัฒนา เราให้คุณมีความรู้ที่หลากหลายด้านการผลิตพืชหลายสาขา ทั้งปฐพีวิทยา พืชไร่ พืชสวน แมลงศัตรูพืช โรคพืช ประยุกต์และพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อการผลิตพืชได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน
การผลิตพืชเป็นรากฐานที่สำคัญของการเกษตรไทย เราผลิตบุคลากรที่มีความรู้และมีทักษะที่จำเป็นในด้านการผลิตพืชอย่างครอบคลุม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการผลิตพืชได้อย่างเหมาะสม และตอบโจทย์ของทั้งผู้เรียนและผู้ใช้งานในอนาคต
เราให้คุณสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ
I'm on top of the world, yeah, I'm one of a kind.
และการจัดการทรัพยากรประมง รวมไปถึงการผลิต ทำงานร่วมกับชาวประมง ชุมชน ยกระดับและปฏิรูปอุตสาหกรรมประมงให้เป็นผู้นำระดับภูมิภาค
ทรัพยากรทางน้ำและทางทะเล ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับในการดำรงชีวิตของคนไทย เรามุ่งเน้นในการผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอย่างยั่งยืน การจัดการทรัพยากรทางทะเลอย่างสมดุล เพื่อยกระดับมาตรฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของไทยสู่ระดับสากล
เราให้คุณเป็นสัตวบาลรุ่นใหม่ มีความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ในการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจและสัตว์ทางเลือก เชื่อมโยงถึงการผลิตเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์จนถึงผู้บริโภค ตอบสนองต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตสัตว์ของประเทศ
โปรตีนจากสัตว์ถือว่ามีความสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังนั้นเราพร้อมที่จะผลิตนักสัตวศาสตร์รุ่นใหม่ ที่มีองค์ความรู้และทักษะในการจัดการด้านการผลิตสัตว์ แปรสภาพสัตว์ ตัดแต่งซากและชิ้นส่วน รวมถึงแปรรูปผลผลิตเพื่อเพิ่มมูลค่าอย่างชำนาญ ทักษะเฉพาะด้านเหล่านี้จะสร้างอาชีพที่มั่นคง เพื่อประเทศไทยที่มั่งคั่งอย่างยั่งยืน
เราให้คุณเป็นผู้สร้างคุณค่าการให้บริการสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพและเป็นระบบนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์เลี้ยงและการจัดการธุรกิจดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงเพื่อการขยายตัวในธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพ
ที่นี่จะทำให้คุณได้เรียนรู้การพยาบาลสัตว์ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เน้นการเรียนปฏิบัติเพื่อให้คุณได้เป็นผู้ดูแลสัตว์เลี้ยงอย่างมืออาชีพ และสามารถต่อยอดไปเป็นผู้ประกอบการธุรกิจสัตว์เลี้ยงได้
เราให้คุณเป็นนักภูมิทัศน์ที่เชี่ยวชาญ ออกแบบได้ทั้งภูมิทัศน์ในเมือง และภูมิทัศน์เกษตรกรรม เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมในอนาคต
ทุกแรงบันดาลใจจากความรักและความคิดสู่การออกแบบภูมิทัศน์ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิต เราพร้อมผลิตบัณฑิตที่มุ่งเน้นและพัฒนาการเป็นนักภูมิทัศน์ที่มีความเชี่ยวชาญรอบด้าน เพื่อส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
เพราะเราทำให้เกษตรเป็นเกษตรที่เก่งเทคโนโลยีและนวัตกรรม เราให้คุณเป็นผู้นำด้านการจัดการฟาร์มอย่างชาญฉลาด นำความรู้ด้านการเกษตรประยุกต์ใช้กับเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมนำพาเกษตรไทยไปสู่ยุคใหม่
ภาคการเกษตรของบ้านเราปัจจุบันนี้มีการพัฒนากันอย่างก้าวกระโดด หลักสูตรจึงต้องการสร้างบุคลากรที่มีทั้งองค์ความรู้ และสามารถต่อยอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีอยู่แล้ว เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการฟาร์มได้อย่าง smart
เราให้คุณเป็น smart farmer สร้างนวัตกรรมทางการเกษตร มีความรู้แบบสหวิทยาการ คือ ความรู้ด้านการเกษตรและวิศวกรรมที่เข้มข้น พลิกบทบาทเป็นผู้ผลิต ส่งออกนวัตกรรมเกษตรในอนาคต เพราะเราให้คุณเป็นผู้นำด้านวิทยาการและนวัตกรรมสมัยใหม่ของทุกองค์ความรู้นำมาต่อยอดในด้านวิชาการเกษตร ครอบคลุมทั้งการปรับปรุงพันธุ์พืช รวมไปถึงการจัดการการผลิต การแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต
เราพร้อมที่จะนำหลักวิทยาการและนวัตกรรมสมัยใหม่ มาบริหารจัดการผลผลิตทางพืชสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถยกระดับธุรกิจทางด้านการเกษตรได้อย่างครบวงจร
เพราะเราทำให้เกษตรเป็นเกษตรที่แตกต่าง เราจะให้คุณเป็นผู้นำการทำการเกษตรเชิงธุรกิจแบบสตาร์ทอัพ เราให้คุณปฏิบัติจริงจากห้องเรียนสู่ลงพื้นที่จริง เพื่อต่อยอดสู่การเป็นธุรกิจเกษตรดิจิทัล
หลักสูตรเศรษฐศาสตร์และธุรกิจเพื่อพัฒนาการเกษตร เราจะเป็นการเรียนเกษตรต่อยอดไปธุรกิจเทรนด์ใหม่วัยรุ่นสตาร์ทอัพสร้างประสบการณ์ผ่านการลงพื้นที่จริง และเน้นทักษะ soft skill และเราก็ยังยึดหลักการประยุกต์ใช้หลักเศรษฐศาสตร์ และการจัดการธุรกิจเพื่อพัฒนาการเกษตรค่ะ
เราให้คุณเป็นตัวกลางการสื่อสารระหว่างเกษตรกับทุกคน ร่วมกับพื้นฐานความรู้ด้านนิเทศศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
การผสมผสานระหว่างศิลปะของการสื่อสาร กับกระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ สู่การยกระดับการเกษตรไทย
หลักสูตรเดียวในประเทศที่มุ่งสร้างบัณฑิตให้เป็นนักการสื่อสารที่เข้าใจบริบททางการเกษตรอย่างแท้จริง
เราพร้อมผลิตสื่อทางการเกษตรทุกรูปแบบอย่างมีคุณภาพ สร้างสรรค์ และทันสมัย สมดังปรัชญาที่ว่า ก้าวทันวิทยาการ สื่อสารถูกต้อง พัฒนาการเกษตรถูกทาง
ให้คุณเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงมากขึ้นกับโอกาสทางการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นกับโครงการหลักสูตรควบ 2 ปริญญา AgriBiz Econ เน้นทักษะการเป็นผู้ประกอบการที่ใช้หลักเศรษฐศาสตร์ในการตัดสินใจในธุรกิจเกษตร
Good times, good vibes.
รวมไปถึงโครงการแววนวัตกร 4+1 ที่จะทำให้คุณสามารถพัฒนาการศึกษาของตนเองได้อย่างต่อเนื่อง
It's my moment, all eyes on me. Out on the dance floor, bringing that heat.
ให้คุณมีโอกาสทางการศึกษาในองค์ความรู้ทางการเกษตรที่เฉพาะเจาะจงและลึกซึ้งกับหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอกที่จะทำให้คุณเป็นแกนหลักสำคัญในการนำพาอุตสาหกรรมการเกษตรของไทยสู่ความยั่งยืนในอนาคต พร้อมหรือยังกับการสร้างการเปลี่ยนแปลงจากจุดเริ่มต้นของการดำรงชีวิตเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผู้นำด้านการเรียนรู้และแก้ปัญหาด้านการเกษตรของประเทศด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม คณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง